สวัสดียามเช้าครับ ของวันพุธที่ 29 ตอนนี้ก็ 2 โมงเช้า 2 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่ง ของวันพุธที่ 29 แต่เหลียวออกไปทางนอกก็กำลังสลัวสลัว กำลังแจ้งขึ้น แต่ว่าทันได้แจ้งดีปานใด มื้อนี้ก็ว่าสิมาเว้าเรื่องเลข เรื่องหวยเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็อยากบอกว่าผมบ่แม่นเซียนหวย หรือว่าบ่ได้เป็นอาจารย์หวย แต่เป็นคนเดาหวย ครับ ก็มื้ออื่นก็วันที่ 30 แล้วเนาะ เลขออกมื้ออื่น ก็เลยสิมาบอกเลขจักสองสามโต แต่บอกแต่สามโต ก็ให้ไปตัดเอา <coughs> งวดที่แล้วก็บ่ถืก มันออกเลขใกล้เคียงของงวดของวันที่ 1 วันที่ 1 มันออก 258 แล้วก็งวดที่แล้วมันออกหยัง เลขบน 235 บ่ กับ 83 งวดวันที่ 1 ล่างมันก็ออก 82 แต่งวดวันที่ 1 ถืกบน 58 500 ล่าง 82 500 โอ้ย 250 ถืกล่าง 250 รวมเป็น 750 คือว่าฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์กับเบอร์ห้อง ครับ มื้อนี้ก็ว่าสิให้เลข ให้ไปคิดพิจารณากันเอาเนาะ เอาตัวเลขเนาะ 1 บ่แม่น 1 ครับ 014 เลขตัวนี้มันไปมาจั่งใดวะติ คือว่า 5-6 มื้อที่แล้วผมไปซื้อซิมการ์ดมาใส่โทรศัพท์เก่าผม เบอร์โทรใหม่ ไปซื้อเบอร์โทรมาใส่โทรศัพท์เก่า ปกติเวลาผมไปซื้อซิมการ์ดนี่ ผมสิไปยืนเรียกเบอร์ครับ เขาสิมีเบอร์ให้เรียก ว่าเฮามักเบอร์ใดเบอร์ใดจั่งซี้นะ เขาก็สิมีเบอร์ให้เฮาเรียก ผมไปยามใด เวลาผมเปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนหยังซี้ ผมสิไปยืนเรียกเนาะ เรียกเบอร์ใดที่จำง่ายอิหยังจั่งซี้ล่ะ เบอร์ที่เฮามัก แต่มื้อนั้นผมไป ผมบ่ได้เรียกเองครับ คือว่าเขาจับให้เบอร์หนึ่งเลย ผมก็เอาเลยจั่งซี้นะ ก็ไปจ่ายเงินก็กลับบ้านเลย ก็ได้มานี่ล่ะ เลขท้าย 014 ผมก็เลยมาซื้อ แต่มันเป็นเลขที่บ่มักปานใด แต่ว่าก็ซื้อไว้ กันไว้ เพราะว่าผมคิดว่าบางทีเลขมันสิมาข้างล่างเป็นเลขต่ำจั่งซี้นะ อาจสิ 14 อิหยัง 19 จั่งซี้นะ ผมก็เลยซื้อไว้ กันไว้ครับ เลขสามตัวก็ 014 เลขตัวต่อไปนี่ตามมาแล้ว 7 เดือน แต่บ่ออกจักเทื่อ ออกแต่สองตัว 2772 น่ะออกอยู่ แต่เลขสามตัวยังบ่ทันได้ออก คือว่าเลขตัวนี้นี่ผมตามมา 7 เดือน คือมันเป็นเลขทะเบียนรถผม ผมก็ตามมาตั้งแต่ผมซื้อรถพู้นล่ะ แต่มันบ่ออกสามตัวจักเทื่อ ก็เลยซื้อตามมาแต่พู้นล่ะ 276 เลขสามตัว ก็มันบ่ออกหลายก็ว่าสิเซาซื้อแต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่าคันสิเซาซื้อก็เสียดายอยู่จั่งซี้นะ ย้านมันออกตามก้นจั่งซี้นะ ก็เลยตามมา ตามมาอยู่จั่งซี้ล่ะ หามันออกซี้นะ ก็เลยซื้อไว้ แต่ว่าเลขสามตัวบ่ฮู้ว่ามันสิมีสองบ่ซั้นเด้ คือว่าเลขตัวนี้ผมเสี่ยงซื้อซื่อๆ เพราะว่าเสียดาย เสียดายเพราะว่าตามมันมาโดนแล้วจั่งซี้นะ เพราะว่าเลขสองเนี่ย มันอยู่หลักร้อยมาสองงวดแล้วครับ ก็ผมสิว่าจั่งซั้น งวดนี้บ่ฮู้ว่ามันสิมีสองมาปนบ่จั่งซี้นะ เพราะว่างวดวันที่ 1 มันก็มา 258 งวดที่แล้วมันก็มา 235 เลขสามตัว เลขงวดนี้ผมก็เลยบ่ค่อยสิมั่นใจปานใดว่ามันสิมีสองบ่จั่งซี้นะ ในสองในสาม เลขสามตัวนะ มันสิมีบ่จั่งซี้นะ แต่อยากฝาก 76 ไว้อยู่ 76 ซื้อ 76 มาหลายงวดอยู่ แต่สุยไปสุยมาอยู่ <coughs> อีกตัวหนึ่ง เลขตัวนี้เป็นเลขที่ว่า มักเป็นหยังติ เพราะว่ามื้อนั้นไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้ว ผมบอกเขาว่า ผมอยากใช้เบอร์เก่า ให้เขาเปลี่ยน ให้พนักงานขายโทรศัพท์น่ะเปลี่ยนเบอร์เก่าจากโทรศัพท์เก่าผมไปใช้โทรศัพท์ใหม่ เว้าง่ายๆ ก็คือว่าอยากใช้เบอร์เก่าที่เคยใช้แล้วจั่งซี้นะ เขาก็เฮ็ดให้อยู่ครับ เฮ็ดให้ เขาก็เฮ็ดให้เรียบร้อยซุอย่างนั่นล่ะ ก็กลับมาบ้าน ก็มาใช้โทรศัพท์ปกติล่ะ ก็โทรออก มันก็โชว์เบอร์เก่าคือเก่า เวลาคนเข้าก็โทรมาเบอร์เก่าจั่งซี้นะ ก็ใช้ได้อยู่ครับ แต่มันก็แปลกอยู่หม่องหนึ่งคือ เวลาส่งข้อความออกไปหาคนเนี่ย มันสิโชว์เบอร์อื่นครับ ตอนแรกผมก็บ่ฮู้ มื้อนั้นผมส่งข้อความไปหาคนรู้จักกันล่ะ เพิ่นก็เลยเขียนมาว่า เจ้าเปลี่ยนเบอร์บ่ ว่าซั่นว่า ก็เลยบอกไปว่าบ่ได้เปลี่ยน ก็ใช้เบอร์เก่านี่ล่ะ ก็เขียนเบอร์เก่าไปให้เพิ่น เอา ใช้เบอร์เก่ามันคือขึ้นเบอร์อื่นซั่น ว่าซั่นว่า เบอร์อื่นจั่งใด ก็เบอร์เก่านี่ล่ะ ซั่นว่า ก็เลยคิดแปลกใจว่า เอ้า มันเป็นเบอร์อื่นได้จั่งใดจั่งซี้นะ ผมก็เลยเข้าไปเบิ่งในโทรศัพท์ หม่องที่ว่ามันโชว์เบอร์ของเราจั่งซี้นะ ในโทรศัพท์ในเครื่องนั้น ปรากฏว่าแม่นอีหลีครับพี่น้อง มันเป็นเบอร์อื่นที่บ่แม่นเบอร์เก่า ผมก็เลยคิดแปลกใจ เอ้า โทรศัพท์เครื่องเดียวมันคือใช้สองเบอร์ได้จั่งซี้เนาะ ก็เลยแปลกใจอยู่จั่งซี้นะ ผมก็เปิดเบิ่งมันก็แม่น ก็เลยว่า เอ้า คือแปลกแท้จั่งซี้นะ มันก็เลขท้ายเบอร์ที่มันแปลกน่ะ ที่มันเบอร์ใหม่นั่นน่ะ ที่ผมบ่ฮู้มาก่อนนะว่าผมมีจั่งซี้นะ เพราะว่าเวลาไปซื้อผมก็บ่ได้แบบว่าบอกพนักงานขายว่าสิเอาเบอร์ใหม่รึหยังจั่งซี้นะ บ่ได้บอกเขาซะ บอกแต่ว่าสิเอาเบอร์เก่าจั่งซี้นะ แต่มันติดมาได้จั่งใด ติดมาในโทรศัพท์ได้จั่งใดจั่งซี้นะ กับมันก็เลยแปลกใจ ผมก็เลยว่า เอ้า ซื้อหวยแม่งตัวนี้ละ ซั่นดอกว่า 678 ครับ เป็นเลขเรียง เลขเรียง 678 มัก 78 ครับ มักหลายพี่น้อง 78 เนี่ย เพราะว่ามักเป็นหยังว่า ช่วงปี 64 นี่ เลขมันสิออกเกี่ยวกับเลข 7 กับเลข 2 หลาย งวดนี้ผมก็เลยคิดว่ามันต้องติด 7 แน่นอน มันต้องมี 7 จั่งซี้นะ ก็ผมสมัคร แล้ว 78 เนี่ย อยู่สวีเดนเป็นเลขอั้นไปแล้วครับ หลายๆ เจ้าเขาเจ้าบ่รับแล้วครับ 78 เป็นเลขอั้นไปแล้ว ผมก็เลยซื้อแต่ 678 ซื้อแต่เลขสามตัว เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนที่ว่าเวลาผมซื้อเลขเนี่ย ผมสิบ่มักซื้อเลขดัง เว้าง่ายๆ เลขที่มันดังๆ เลขแบบอาจารย์นั่นให้มาจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้นะครับ ผมบ่มักไปซื้อตามจั่งซั้นจั่งซี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เลขที่จ่ายครึ่งราคาผมก็บ่ซื้อ เป็นหยังว่าติ เพราะว่าขนาดเขาให้บาทละ 70 บาทละ 80 เฮายังเสียเปรียบเจ้ามืออยู่ตั้งหลายจั่งซี้นะ หังเฮาไปซื้อบาทหนึ่งเขาจ่ายครึ่งราคาเนี่ย หังเสียเปรียบไปอีกจั่งซี้นะ มันบ่คุ้ม ผมว่ามันบ่คุ้ม ผมก็เลยบ่ซื้อเลขเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนมากผมสิซื้อเลขแบบนี้แหละ มักซื้อเลขแบบเกี่ยวกับฝันแหน่จั่งซี้ล่ะ เกี่ยวกับสิ่งที่เฮาจั่งซี้ล่ะ ค่าโทรศัพท์อิหยังซี้ ทะเบียนรถอิหยังจั่งซี้ล่ะ เกี่ยวซื้อไปตามความคิดของผมเองซี้นะ แบบว่าแม่นเลขสิดังปานใด ผมก็บ่มักจั่งซี้นะ หันบ่มักก็บ่ซื้อ เว้าง่ายๆ ต่อให้ดังปานใดก็บ่ซื้อจั่งซี้นะ หันจ่ายครึ่งเดียวบ่ซื้อ ก็เว้าง่ายๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลขใกล้เคียงก็บ่ซื้อ ก็บ่มักซื้อคือกัน เพราะว่า <laughs> มันบ่ได้คิดว่ามันสิมาออกเลขใกล้เคียงเนาะ หมายถึงว่าวันที่ 1 ล่างมันออก 82 วันที่ 16 ล่างมันออก 83 ซี้ ก็บ่ได้คิดว่ามันสิมาจ่อๆ จั่งซี้เนาะ ก็บ่ซื้อ บ่ได้แบบว่า <laughs> บ่ซื้อ มันก็บ่มักซื้อเลขแบบนั้นจั่งซี้นะ มันก็เลย ส่วนมากสิซื้อเลขแบบความคิดของเจ้าของเองครับ เวลาซื้อ ก็เอาลองไปนั่นเบิ่ง ก็อยากให้ซื้อเผื่อไว้แหน่จักหน่อย หามันถืกใส่ปีใหม่ หาได้ซื้อแชมเปญกินใส่ปีใหม่จั่งซี้นะ เลขพวกนี้นะ 014 แล้วก็ 276 แล้วก็ 678 สามตัวนี้เราซื้อ ส่วนมากเป็นเลขสามตัว เวลาซื้อผมก็บ่ซื้อเลขหลายตัวครับ ซื้อแบบเน้นๆ จั่งซี้นะ งวดนี้มันบังเอิญซื่อๆ มันก็เลยหลายตัว มันบังเอิญแบบว่าผมไปซื้อโทรศัพท์จั่งซี้นะ มันก็ได้มาแบบสองเบอร์จั่งซี้นะ บวกกับเลขที่ผมตามมาตลอด ส่วนมากผมสิซื้อเลขที่ผมตามมาเนี่ย เลขทะเบียนรถผม <coughs> ก็ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิใกล้บ่ สิสูน มันสิเสียดสิสีบ่ซั้นเด้ มันสิจวดบ่ หรือมันสิจะจะเลย หรือจั่งใด ก็ลองเบิ่งครับพี่น้อง ถ้าดวงมันเฮงใส่ปีใหม่ ก็สิได้ฉลองปีใหม่แบบแฮปปี้แฮปปี้ครับ Happy New Year มันบ่ฮู้หรอกครับ บ่ลองก็บ่รู้ ก็ลองๆ กันไปเบิ่งครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่ครับ นี่เป็นคลิปที่สองที่เฮ็ดมานะครับเนาะ ก็บ่ชินกับการที่มานั่งเว้าคนเดียวอยู่หน้ากล้องจั่งซี้ล่ะ บางเทื่อก็สิเว้าผิดๆ ถูกๆ ไป ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะมันยังบ่ชินกับกล้องปานใด ก็สุดท้ายก็ขอให้โชคให้หมานเนาะพี่น้องเนาะ สู่ผู้สู่คน ให้โชคให้หมานใส่ปีใหม่ ให้ร่ำให้รวย สู่คนสู่คน ก็ฝาก <coughs> กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ